6 โมง 10 นาทีนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆ ทักทายกันนะคะทุกคนค่ะนะ ลูกสาวแต่งตัวสิไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว น้องฟ้านะคะทุกคนค่ะ น้ำหมอกพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกลงนะคะ น้ำหมอกลงยามมื้อเช้านะ เสียงไก่ขันพี่น้องนะคะ บรรยากาศดีมากมายเลย เสียงไก่ขันยามมื้อเช้าพี่น้องนะคะ เสียงนก ธรรมชาติดีขนาดนะพี่น้องนะ